สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ งานลอกสระหลวงของหัวหน้าโจยจอมโหดปัญหาของผมครับ อ้าว ตอนบ่ายผมมาหา มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อยู่ดีๆ ก็ตักออก รถหกล้อก็หยุดวิ่ง เจ้าส้มเช้งต้องมาช่วยเจ้าปีศาจ สโลปที่ดึงไว้สวยๆงามๆ เอาออกหมดแล้ว มันเป็นเพราะเหตุอะไรครับเนี่ย เมื่อช่วงเช้ามาผมก็มา เห็นวิ่งดินกันอยู่ดีๆครับหัวหน้าโจ้ยก็ดึงสโลปอยู่ดีๆ พอตกมาช่วงบ่าย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมหัวหน้าโจ้ยต้องรื้อสโลปออก โอ้ งานนี้ทำงานสองต่อแล้วเนี่ย ทำเสร็จแล้วก็ต้องมาขุดเอาออก เดี๋ยวค่อยถามครับ เดี๋ยวค่อยถาม เดี๋ยวผมถามหัวหน้าโจ้ยให้ครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องมารื้อออก หรือความกว้างมันไม่ได้ ผมก็ว่าเอ๊ะ ดินที่เหลืออยู่ในสระ เอามาทำคูสระมันก็น่าจะพอดีกัน นะที่ผมได้เล่าในคลิปที่แล้วฮะ แต่ตอนนี้หกล้อดำจอดนอนกันหมดแล้วฮะ จอดนอนกันแล้วฮะ นี่ เจ้าส้มเช้งต้องมาช่วยเจ้าปีศาจ ในการทอยดินไปฮะ โอ้ยสโลปอุตส่าห์แต่งซะอย่างสวย เอาเสนียนกิก ไม้ก็ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วอะไรก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว ต้องมาลื้ออีก เปลืองน้ำมันนะฮะอย่างเงี้ย ผมไปสอบถามให้แล้วนะ ว่าหัวหน้าโจรมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทำทำไมต้องขุดออก หัวหน้าโจรบอกว่า ดินมันสไลด์ฮะ ดินมันสไลด์ลงครับ มันทำให้พัง นี่ เดี๋ยวมาดูครับ มันแตกแยกลงไปนะมันสไลด์ลงฮะ นี่รอยดินมันแตกแยกฮะ นี่ แตกแยกสไลด์ลงไปฮะ ทำให้พังฮะ วิธีแก้ก็คือ หัวหน้าโจ้ยจะเอาดินตัวนี้ออกขึ้นไปครับ ให้เจ้าส้มเช้งทอย แล้วก็เอาดินตัวนี้ สีขาวๆนี่ อัดลงไปแทนครับ นี่ เอาดินพวกนี้อัดไปแทนที่เดิมครับ โอ้ ผมก็ตกใจหมด นึกว่าทำผิดแผน นี่ฮะ รอยมันดินมันแตกแยกลงไปนะ มันสไลด์ลงไปเลยฮะ หัวหน้าโจเริ่มบดอัดแล้ว นี่ อัดครับอัดไปแทนที่เดิมครับ โอ้ยเราก็นึกว่า ขุดผิดแบบหรือเปล่า ไม่ผิดไม่แบบครับ ขุดถูกต้องนี่นะฮะ แต่ด้วยอยากว่าดินมันสไลด์ฮะ มันพัง ก็เลยต้องแก้ฮะดีนะ มันไม่ได้พังยาวครับพังอยู่ประมาณ10 เมตร 10 เมตรได้ฮะ นี่ ก็จะเอาดินสีขาวๆนี่แหละ ลงไปอัดแทน แล้วเอาดินตัวที่ตักขึ้นมา ทอยไปปั้นคูฝั่งนู้นต่อฮะ โอ้ย ดีนะ ไม่พังทั้งแถบ ถ้าพังทั้งแถบเนี่ยยุ่งเลย หมดน้ำมันไปอีกเยอะเลยฮะ ดินชั้นนี้มะกลัวมันชื้นจัด มันก็เลยพังฮะ ไอตอนพังนะผมไม่เห็นหรอก เห็นพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละฮะแต่มันยังมีรอยดินสไลด์ให้เห็นอยู่รอยแตกแยกให้เห็นอยู่ ทำถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับ ถามมาเรียบร้อยแล้ว ทำถูกต้องหมดทุกอย่างครับ แต่เนื่องจากว่ามันพัง ดินมันสไลด์ ก็เลยต้องทำใหม่ฮะ นี่ไอ้ดินที่ว่า ทำให้พังให้สไลด์ ก็จะทอยออกไปฮะ ทอยออกไปกองไว้ด้านหลัง เอาไปทำเป็นคูสระ โดยให้เจ้าส้มเช้ง ทอยต่อไปอีกทีหนึ่ง แล้วหัวหน้าโจ้ยก็จะเอาดิน สีขาวๆเนี่ยกลับไปอัดแทนที่ฮะ นี่ ดูดินมันยังเปียกอยู่เลยนะ มีหน้าล่ะ มันถึงได้รับน้ำหนักไม่ได้ตรงนี้ฮะ เพราะว่าพื้นข้างล่าง ดินมันยังเปียกอยู่เลยฮะ อย่าซูมไม่เห็น ฮะ ดินมันคล้ายๆเหมือนโคลนฮะ นี่มันยังมีความชื้นอยู่ นี่ มันก็เลยรับแรงกดทับไม่ไหว มันก็เลยทำให้พังฮะ รื้อออกใหม่ให้หมด แล้วก็ใส่ใหม่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะเอาไปแทนที่แล้วฮะ นี่เอาไปแทนที่แล้ว ถ้าดินมันเปียกหรือมันเละ เราเอาดินแห้งไป กดทับ ไม่อยู่นะฮะจำไว้เลยครับเอ้ย อุ้ย สายไฮดรอลิกแตกแน่นอนเลยเนี่ยพุ่งเลยเนี่ย โอ้ เรียบร้อย โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้น สายแตกครับควันกระโหมงเลย โอ้ รีบดับเครื่องนะหัวหน้า อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยขนาดนี้ พุ่ง โอ้โหมารอบนี้ บุญรอด เห็นป่ะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นพร้อมผมนะ นาทีที่7นาทีที่7นะฮะสายไฮดรอลิกแตกครับ พุ่งเป็นละอองเลย ละอองน้ำฝนมาเลยฮะ ดีที่หัวหน้าโจ้ย รู้ทันฮะ รู้ทันเลยนะ ถ้าคนนี่รู้ไม่ทันนี่น้ำมันไฮดรอลิกนี่ก็จะหมดไปอีกเยอะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกความร้อนไปทบกับ ความร้อนถ้าไปเจอกับพวก เทอร์โบนะหรือท่อไอเสียร้อนๆนะ มีสิทธิ์ไหม้ได้เหมือนกันนะ แต่หัวหน้าโจ้นี่ได้ยินเลยปุ๊บ รีบดับเครื่องเลยฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
สายตัวยกป่ะ สายตัวยก สายเส้นประมาณ
เขาเขต
เท่าแขนครับเท่าแขน
ไปแล้ว
หัวหน้าได้ยินเสียงเหรอ ได้ยินเสียงเหรอ โอ้ไหวพริบดีฮะ
ไปแล้วมันจะไปทับแม็คโครแล้วนี่
ดูเนี่ยรอยมันสไลด์แตกไป
เนี่ยเริ่มไกลใจสั้น
ฟาดออกก่อนฟาดออกก่อน หัวหน้าโจ้ยบอกว่า ขุดเอาไอ้ตัวที่มันแตก ออกก่อนครับ ป้องกันให้ เดี๋ยวเผื่อฝนตกมาดินมันจะสไลด์ไปใส่เจ้าปีศาจครับ นี่ รอยมันแตกเนี่ย นี่ รีบเอาออกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะสไลด์ไปทับเจ้าปีศาจครับหัวหน้าโจยบอก เอาออกไปเลยเนี่ย ที่มันเป็นรอยร้าวนี่ เดี๋ยวมันจะสไลด์ไปฮะถ้าฝนตกมานี่ยุ่งเลย เอาออกก่อน และตอนนี้ ก็ต้องให้มันหายร้อนสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยถอดออกครับสายไฮดรอลิก กำลังร้อนๆอยู่ กำลังร้อนๆอยู่ฮะ คลิปนี้ถ้าใครได้ดูดิโอ้โห เห็นช็อตเด็ดเลย ไม่มีตัดต่อเห็นเลยฮะ ว่าสายไฮดรอลิกมันแตกพุ่งขนาดไหนความแรงมันฮะ อ่ะเดี๋ยวเจ้าส้มเช้งมาลื้อ รอยที่มันแตกแยกออกก่อนครับ ป้องกันเอาไว้ครับเผื่อฝนมันตกเดี๋ยวมันจะพลิกดินนี่สไลด์ลงไปใส่เจ้าปีศาจครับ เอาออกก่อน อ่ะไอ้ทางนี้ก็รอให้เครื่อง หายร้อนสักหน่อยครับให้เย็นลงสักหน่อยเดี๋ยวค่อยถอดสายไปอัดเอา คงจะไม่เท่าไหร่หรอกไม่ยากหรอก ถอดสายไปอัดใหม่ครับ รอให้เครื่องมันเย็นแป๊บหนึ่งรอให้เครื่องมันเย็นแป๊บหนึ่ง แต่ต้องเอาตัวนี้รีบออกก่อน เดี๋ยวมันจะพังไปฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ